ก็อยู่ตลาดหน้าบิ๊กซีนะคะ คือมาช้อปปิ้งซื้ออาหารการกินกับคุณแม่ค่ะ ที่บิ๊กซีอ่ะเขาจะมีตลาดนัดหน้าบิ๊กซีทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์อะค่ะ ก็เลยมาซื้อพวก ผักอะไรพวกเนี้ย แล้วอ๋อวันนี้บนจะพูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงวิชาธรรมกายนะคะคำว่าธรรมกายเนี่ยมันแปลว่ากายตรัสรู้ธรรมนะคะ ธรรมกายแปลว่ากายตรัสรู้ธรรมค่ะ คือมันเราก็ไม่ต้องไปยึดติดกับคำศัพท์แล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะเกิดการต่อต้านอะไรอย่างเงี้ย คือเวลาเรานั่งสมาธิอ่ะใครที่เคยฝึกนั่งสมาธินะคะ จะรู้ว่าพอหลับตาตอนแรกมันจะมืด พอเรามืดแล้วมันจะนิ่ง พอนิ่งแล้วมันจะสว่าง บางคนก็สว่างน้อยสว่างมาก ไม่เท่ากันนะคะ เขาเรียกว่าดวงบุญดวงธรรมในตัวเราเนี่ยแหละ พอสว่างแล้วเนี่ย มันก็จะเข้าไปถึงกายในกาย ตั้งแต่กายมนุษย์หยาบกายมนุษย์ละเอียดไป18กายนะคะ กายโสดาบันสกิทาคามีอนาคามี กายธรรมโคตภูกายอรหัตโคตภูไปถึงกายอรหัตละเอียดสุดละเอียดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเนี่ยแหละ อันนี้เราก็จะต้องเข้าไปให้ถึงด้วยบุญของเราที่จะสร้างบารมี10ทัศให้เต็มเปี่ยมเท่านั้นเองค่ะ สาธุค่ะ